สวัสดีนะครับ อ่า หลังจากคลิปที่แล้วก็พาไปดูข้างนอก นะครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้พาเข้ามาดูในคอกหน่อยดีกว่าว่า ผมแยกส่วนกันยังไงนะฮะ ก็นับจากจุดจุดที่ยืนเลย ตอนนี้ก็ถ้าโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่าโซนที่ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเขาจะมานอนกัน ครับ เราจะมานอนกองกันที่นี่แหละ เพราะฉะนั้น อ่าโซนข้างในข้างในคอกเนี่ยจะเป็นโซนแห้งนะครับ แต่ก็จะมีความชื้นอยู่พอสมควร เพราะว่า เขามานอนกองกันทั้งคืนแหละก็ก็เออ อย่างว่าเนาะ นอนแล้วก็ขี้ไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ด้าน โซนตรงกลางเนี่ยผมจะให้เป็นรางอาหารนะครับผม ก็ ฝั่งนี้ อยู่ใต้ชายคาก็จะเป็นน้ำนะครับ เพื่อป้องกันอ่าช่วงเวลาฝนตกอย่างเงี้ย คือบางตัวเขาไม่ออกไปข้างนอกไปกินน้ำอย่างเงี้ยก็เออก็เลยแก้ปัญหาโดยการ ขยับน้ำเข้ามาใต้ชายคานะครับผม แล้วก็ มีตะกงตะแกรง กันไว้นะครับ ไม่ให้มันแฉะข้างล่างนะแต่ก็ ข้างนอกก็ปล่อยครับ เป็นพื้นดิน เป็นโซน เป็น outdoor นะครับ อาจจะเวลาฝนตกมาตรงนี้ก็จะแฉะ ชื้นได้นะครับ ด้านหลังด้านหลังฝั่งนู้นก็จะเป็น ร่องน้ำนะครับ ข้าง ข้างไม้นะครับ ผมรวมถึงคอกนี้ด้วย ข้างหลังก็จะเป็นบ่อครับ ช่วงอ่านี่แหละ เดี๋ยวสายๆก็จะปล่อยให้เขา ไปเล่นข้างนอกแล้ว แต่พักนี้ไม่ค่อยออก มันรู้สึกเหมือนอากาศจะเย็นหรือเปล่า โซนน้ำ โซนอาหาร แล้วก็สังเกตเห็นว่าจะมีกรงอยู่ ข้างบนอยู่อันหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ กันไว้สำหรับเอ่อ เผื่อมีตัวที่ เหมือนจะไม่สบายป่วยอะไรอย่างนี้ครับ เหมือนเป็นหวัดเนี้ยก็จะแยกออกมาหยอดยาแก้หวัดก่อน ข้างบนแล้วก็ให้อาหารข้างบนกันไปเลย ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ตัวนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำเล็กๆเอ่อเดี๋ยวเติมให้เขาเล่นทุกวันนะครับ วันไหนที่ไม่ได้ปล่อยลงบ่อก็ ใช้บ่อเล็กๆนี่แหละให้เขาอาบน้ำ พื้นที่บ่อนะครับ โดยประมาณนะ ผมทำผมก็ไม่ได้วัดไว้เหมือนกันก็ ความยาวเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตรนะครับ ความกว้างก็ประมาณ สิบ เมตรโดยประมาณ ก็ที่จริงคอกคอกขนาดเนี้ยสามารถ เก็บ เป็ด ตั้งแต่เป็ดรุ่นๆเนี่ยจนถึงโตเนี่ยได้ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยตัวเลยนะ สำหรับขุนนะครับแต่ตอนนี้คือ ชุดเนี้ยผมเก็บเลี้ยงขุนทำแม่พันธุ์นะครับ ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดี๋ยว พอตอนนี้ก็อายุประมาณสองเดือนเศษๆนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่แปด ก็สองเดือนกับ ประมาณหกสิบแปดวันตอนนี้ ก็พอโตได้ที่ก็เดี๋ยวเราจะกันตัวผู้ออกนะครับ ว่าเราเก็บพ่อพันธุ์อีกชุดหนึ่งไว้ สำหรับผสมนะครับคนละคอกคนละแหล่ง นะครับพ่อแม่คนละกลุ่ม เก็บไว้ เดี๋ยวจะพาไปดู ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดพ่อพันธุ์นะครับที่เก็บไว้ที่คัดไว้ต่างหาก ก็น่าจะประมาณสามสิบตัวโดยประมาณสามสิบตัวเนี่ย ถ้าคำนวณหนึ่งต่อสามนะตัวเมียสามก็จะประมาณตัวเมียเก้าสิบตัว ตัวผู้สามสิบนะครับแต่ผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้แหละ ประมาณ สามจุดห้า ก็เผื่อไว้นะครับตัวเมียกว่าจะถึงระยะเวลาที่เขา เอ่อเริ่มไข่เนี่ย เผื่อ มีตัวที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยก็เราก็จะคัดออกเรื่อยๆนะครับเหลือเฉพาะตัวที่แข็งแรงไว้ ตัวนี้ จะเป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้อายุสามเดือนเศษ ส่วน คอก ฝั่งนู้นที่ที่ที่ดูตะเกีย ก็ สองเดือนเศษนะครับอายุห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเดือน ตัวนี้เป็นคอกสำหรับอ่า นี่แหละเก็บ อีกชุดหนึ่งไว้นะครับเพราะว่า ในแต่ละคอกแต่ละแหล่งเนี่ยจากเริ่มแรกเรานำลูกเป็ดเข้ามาเนี่ยจากคนละฝั่งนะครับคนละที่ ก็มาคัดตัวผู้ตัวเมียออกสลับกันนะครับผม ก็มาดูอีกนิดนึงฝั่งซ้ายก็จะเป็นหญ้าหวานนะครับ ปลูกไว้ประมาณงานหนึ่งก็ กินไม่หวานไม่ไหว ชอบมาก ก็สำหรับชุดนี้ครับก็จะเป็นชุดที่ขุนเพื่อขายนะครับ ต่างหากจะ ถ้าตัวที่พร้อมจับเนี่ยเราจะ ผมก็จะแยกมาไว้นี่แหละ ก็จุได้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ตัวครับทยอยออกมาเว้นแต่ ขณะที่ แม่ค้า นะครับรายใหญ่มารับยกคอกเนี้ยก็จะไม่มูฟหรอก ตัวนี้สำหรับ ตัว ทั่วไป